วูบบ่อยๆ อันตรายมักเป็นสามโรคนี้ เพื่อนๆ เคยมีอาการวูบๆเป็นพักๆหรือเปล่า หลายคนก็เป็นแบบนี้อยากรู้สาเหตุว่าเป็นอะไร ซึ่งอาการเหล่านี้ก็มีด้วยกันได้อยู่สามโรคนี้ เพื่อนๆ ลองฟังดูนะครับว่าใครเคยเป็นประมาณไหน ก่อนไปฟังอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ ตามไปดู อันดับแรกนะครับโรค ที ไอ เอ ที ไอ เอ Transient Ischemic Attack เป็นสภาวะสมองตีบชั่วคราว แล้วก็เปิดออกทำให้คุณมีอาการวูบเป็นพักๆ แล้วก็มีอาการดีขึ้น ถ้าคุณเป็นแบบนี้บ่อยๆ ให้รีบปรึกษาแพทย์นะครับ อันที่สองโรคลมชักหรือ Complex Partial Seizure มีอาการเหมือนวูบไปนิดนึง เป็นหลักวินาทีหรือเสี้ยววินาที แต่คุณยังไม่ทันล้มลง อยู่ๆปุ๊บก็วูบไปนิดนึงแล้วก็ฟื้นขึ้นมา อีกชั่วโมงหนึ่งก็วูบอีกทีหนึ่งแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอีก ก่อนที่จะวูบวูบวิงวิงไปก็จะมีอาการตาลอยๆ เหมือนแบบไม่รู้สึกตัวแต่ไม่ถึงขนาดกับล้มลงนะครับ อันดับสามโรคไมเกรน เป็นไมเกรนแบบเวียนหัว ซึ่งอาการเวียนหัว คุณอาจจะไม่ทันคิดว่าคือไมเกรน แต่คุณรู้สึกว่าตอนมันวูบวูบวิงวิงคุณต้องไปตรวจจนกระทั่งคุณไปพบหมอเฉพาะทางนั่นแหละครับ อาการไมเกรนหรือเวียนศีรษะ เรียกว่า vestibular migraine ซึ่งได้รับการรักษาโรคไมเกรนจึงจะดีขึ้น เพื่อนๆคนไหนมีอาการแบบที่กล่าวมา อาการวูบมีได้หลายโรคดังนั้น ฟังแล้วเป็นแบบไหนอย่าลืมไปตรวจคุณหมอให้ถูกจุดกันด้วยนะครับ